If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวีดงสวีดัสสวัสดีอีกแล้วนะครับผมก็อยู่กับผมไอจีปาจอยนะครับซึ่งเป็นคลิปแรกของปีใหม่นะครับผมช่องนี้นะ ก็สวัสดีปีใหม่เลยแล้วกันนะทุกท่านใครที่เข้ามาดูนะครับผม ก็ฝากด้วยนะจ๊ะก็อันดับแรกใครที่อยากรู้ช่วงเวลานี้เป็นของแกรนด์แจ็คพอตนะครับผมก็อยู่ในช่วงเช้าเลยนะ 7-9 โมงนะผมจะมีเกมน้องวายโคโยตี้นะครับกับ พี่จิ๋วสุดโหดกระโดดถีบนะครับคุณผู้ชม ก็ปีใหม่หวังว่านะครับจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับทุกคนด้วยนะผมอวยพรเลยละกันนะ มา ก็รอบนี้นะครับผมจัดหนักจัดเต็มพร้อมเขาเรียกว่าพกดวง เนี่ยแล้วก็เล่นนำโชค ตอนแรก999นะค่อนข้างจะโอเคเปลี่ยนไป888ดูมั่งเนี่ยเผื่อ มันจะเข้านะ <laughs> อ่ะไปท่านผู้ชมเริ่มกันเลย30ก็ฝากติดตามทั้ง3ช่องทางด้วยนะครับผมมีให้ดูกันทุกวี่ทุกวันนะ ก็กลับมาแล้วนะไม่เล่นมาอาทิตย์หนึ่งนี่คือ อดอยากปากแห้งนะ เที่ยวกันเขาเรียกว่าเมากันเช้าเย็นค่ำเช้าเช้าสายบ่ายเย็นกันเลยทีเดียวเชียวนะ โอ้โหนะผมก็ด้วยสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะใครที่ติดตามเฮียอยู่ก็ขอบพระคุณนะแล้วใครที่ไม่ติดตามก็ฝากกดกันด้วยนะจ๊ะ อู้ อู้ก่อนอู้ เปิดมาก็อู้ก็ว้าวก็แวะกันเลยเอาสิครับท่าน ดวงมันดีอ่ะดวงมันดีอ่ะ เอาว่ะเฮ้ยต้นปีนี้พี่เขาแจกอีกแล้วพี่จิ๋วเรานะไม่ใช่เป็นไม่ใช่จิ๋วขี้เมาธรรมดานะ เขาเรียกว่าแจกกันรัวๆแล้วแล้วด้วยนะนาบเนี่ย สวยงามสวยเงียมเลย มันต้องแบบนั้นเลยครับพี่ ขอเด็ดเด็ดดวงดวง เด็ดดวงดวงเด็ดโอเคลูกเคมา แล้วก็ลูกเจลูกเจมาสวยงามเพื่อนเลยแล้วก็ติดวายไปหนึ่งทีนะครับผมเลข10มาบัมเมื่อใบนะครับผม129แล้วก็ลูกเจนะฮะ เฮ้ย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  ขึ้นไหม scatter เพื่อน กูว่าและไม้เสียวเยี่ยวใส่แล้ว ขอบึ้มบั้มนะ บึ้มบั้มเลยนะบึ้มบลึ้มโอเคไม่บลึ้มนะ นี่เอ่ย อ่ะไปต่อ คือพระเดี๋ยวค่อยอัด bet ทีหลังแล้วกันนะดูเชิงไปก่อน เพิ่งมาดอกเมื่อกี้ โอ้โหเลข8นำโชคจริงวันนี้อุ้ยโอเคติดอยู่นะครับลูกเจมาแล้วแตกวายช่องที่3แล้วก็เงือกม้ามารอโอ้โหขนมปังแถมไป1ดอกนะครับแล้วก็มีวายต่อช่องที่2ติดเอ็ดแน่นอนเอ็ดมาเต็มจอยเพื่อนแล้วก็มีวายอีกแล้วนะครับเรียงกันมาแบบ แถวตั้งเนี่ยไม่ต้องแบบเฉียงไปเฉียงมาอยู่เลยตั้งแบบตั้งเลย จริงๆนะ เห็นจิ๋วมาเขย่าอะไรเมื่อกี้เขย่าทองข้างๆมีแววว่าแตกหรือเปล่าเนี่ย โอเคไปหมด มา อิทธิฤทธิ์ bet 50ไปเลยโอ้โหยอดสักทีถึงมา10ทีหรือว่า1เซตนะตามสูตรของเรา ยอด ลูกยอดเจอลูกยอดอยู่ในจิ๋วเดี๋ยวรู้เรื่องอุ้ยบาลาบุกบาลาบ้องบวกโอ้โหขนมปัง แล้วก็เลข10บวกเอ็ดนะครับ10ติดเอ็ดไปเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม IP รอโอเคอุ้ยบาลาบุงบาลาบ้องโอ้แล้วมีวายด้วย ติดลูกเคบวกคิวบวกแก้วเบียร์แล้วก็ระเบิดวายสับขารอโอ้โหเรียบร้อยโรงเรียนจีน เงือกม้าเต็มจอเขาเรียกว่าแบบ กระทบกระทันกันควบกระทาก เขาเรียกว่าแตกแหลกลาน นะ โอ้โห 15,000ตีไว้ 15,000เลยแล้วกันนะค่าย100เดียวเอง 17K แล้วว่าเพื่อนเพื่อนเอ่ยนะผม เอาไงดีวะก็ขออนุญาตเลยแล้วกัน มา bet 100 10 ทีไป เราขอแบบบึ้มนะฮะผมต้องบึ้มอย่างเดียวเท่านั้นนะไม่บึ้มแล้วไม่บั้มนะฮะ <laughs> bet 100ที่ท่านมานะมือบันเทิงแน่นอนนะโอเคแก้วเบียร์มาแก้วเบียร์มาเพื่อนสวยงามสวยงามลูก อุ้ยมาจริงว่ะมันมาว่ะรอบนี้มันมาครับรอบนี้ เอาเรื่องอยู่โบนัสรอบนี้ถือว่าโอเคเลยนะ 20K ครับมีต่อไหมลูกเอ็ดมานะครับ แล้วก็โอ้โหบักเคมาเรียงลายลายล้อมแสงมันแรงทะแยงตาต่อด้วยขนมปังบอกลูกเจเต็มจอยหนึ่งทีแล้วก็โอ้โหเกือกมาอีกเร็วมือ บึ้มบั้มซัมบี้หรือเกินเนี่ยรู้จักเลยบึ้มบั้มมาเพื่อนเลยบลึ้ม สุดจัดประหลัดยังบอกนะฮะประหลัดยังลาออกมาหมุนกันกับทุยกับเฮียเลยนะครับผม 10K นะครับคือไม่ไหลแบบ รัวๆนะครับรัวเป็นปืนกลเขาเรียกว่า ก็จิ๋วนี่คือ the best ไปเลยแล้วกันนะผมสำหรับคลิปวันนี้นะบอกเลยว่า แม่งไหลดีสุดแล้วเอาจริงๆ ปีใหม่มันก็ยังมา ปีไหนก็มาปีที่แล้วก็มานะฮะปีแล้วแล้วก็มานะยังเล่นแต่เกมนี้มึงก็มาทุกปีเอาจริงนะผมเป็นเกมที่เฮียชอบมากนะก็ฝากกันด้วย ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะผมอยากเข้ากลุ่มก็ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกแล้วผมนะกับทีนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายเพื่อน